สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูมดอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะครูมดก็จะพาเด็กๆนะคะ มาอ่านภาษาพาทีบทที่ 4 ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ บทที่ 4 นะคะ ชื่อเรื่องว่าตามหาค่ะ ลองดูสิคะว่าบทนี้นะคะ ใบโบก ใบบัว หรือว่าภูผาใครจะเป็นฝ่ายตามหาใครนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักคำนำเรื่องก่อนค่ะ เด็กๆอ่านตามครูมดนะคะ คออคอ ผออูกอผูก ลออานอลาน ออยออยไม้โทอ้อย ดอเอนอเดิน ลอเอะนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ ลออำลำ ทออาลอทาน ลำธาร กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง กรออะกระ พรออวนอพรวน กระพวน ต่อนะคะ ทออีทีไม้เอกที่ ลอแอะและ ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ตออามอตาม หออายอหาย ดออะงอดัง อยอูยูไม้เอกอยู่ วอเอเว ลออาลา เวลา ทออะนอทัน ทออีที ทันที ปอโอกอโปก ไม้ตีโป๊ก ปอเอกอเปก ไม้ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก กรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กรออิงอกริง ไม้จัตวากริ๋ง กรุงกริ๋ง ทีนี้เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ ตออามอตาม หออาหา ตามหา พออูภู ผออาผา ภูผา หออาหา ออยออย ไม้โทอ้อย ปอไอไป หอไอไหไม้โทให้ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว ตอแอแตไม้เอกแต่ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง มอไอไมไม้เอกไม่ อยอูยูไม้เอกอยู่ ทออีทีไม้เอกที่ ลออานอลาน แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน พออูภู ผออาผา ภูผา ดอเอนอเดิน หออาหา ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง ภูผาเดินหาลูกช้าง พออูภู ผออาผา ภูผา ปอไอไป ทออีทีไม้เอกที่ ลออำลำ ทออาลอทาน ลำธาร ภูผาไปที่ลำธาร บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ลอเอะนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ อยอูยูไม้เอกอยู่ ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ต่อนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา ผออูกอผูก กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง ทออีทีไม้เอกที่ คออคอ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก พออูภู ผออาผา ภูผา ผออูกอผูก กรออะกระ พรออวนอพรวน กระพวน ทออีทีไม้เอกที่ คออคอ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กรออะกะ ดออึงอดึง กระดึง ดออะงอดัง ปอโอกอโปกไม้ตีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก กรออะกะ พรออวนอพวน กระพรวน ดออะงอดัง กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริ๋ง กรุงกริ๋ง กระพวนดังกรุงกริ๋ง วอเอเว ลออาลา เวลา บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ลอแอะและ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว หออายอหาย ปอไอไป เวลาใบโบกและใบบัวหายไป พออูภู ผออาผา ภูผา จออะจะ ดอไอไดไม้โทได้ ตออามอตาม หออาหา บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ลอแอะและ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ดอไอไดไม้โทได้ ทออะนอทัน ทออีที ทันที ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที ค่ะ ทีนี้นะคะครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ อ่านพยัญชนะค่ะ ขอ อ่านว่าขอ ฉอ อ่านว่าฉอ ถอ อ่านว่าถอ ผอ อ่านว่าผอ สอ อ่านว่าสอ หอ อ่านว่าหอ บรรทัดต่อมานะคะ คอ อ่านว่าคอ งอ อ่านว่างอ ชอ อ่านว่าชอ ทอ อ่านว่าทอ ตัวต่อมาทอธงออกเสียงทอเช่นเดียวกันนะคะ ทอ อ่านว่าทอ นอ อ่านว่านอ พอ อ่านว่าพอ พอสำเภาก็เช่นเดียวกันนะคะ ออกเสียงพอค่ะ พออ่านว่าพอ มอ อ่านว่ามอ ยอ อ่านว่ายอ รอ อ่านว่ารอ ลอ อ่านว่าลอ อันนี้เป็นลอลิงนะคะ ไม่ต้องกระดกลิ้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ วอ อ่านว่าวอค่ะ ตัวต่อมานะคะ อ่านสระค่ะ โอ อ่านว่าโอ ไอ อ่านว่าไอ ไอ อ่านว่าไอ สระไออันแรกนะคะ จะเรียกว่าสระไอไม้มลายค่ะ ตัวต่อมานะคะ สระไอเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเรียกว่าสระไอไม้ม้วนนะคะ จะไม่เหมือนกันวิธีเขียนนะคะ ต่อมาค่ะ อ่านเลขไทยค่ะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สองอสอง สออามอสาม สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า หออกอหก จอเอะดอเจ็ด ปอแอดอแปด กอเอาเกาไม้โทเก้า สออิบอ10ต่อนะคะ ฝึกอ่านกันค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป ถอไอไถ นออานา ไถนา ทออาทา นออีนี ธานี มออีมี คอโอโค มีโค ลอโอโล ลอเอเล โลเล วอเอเว ลออาลา เวลา หออาหา พอแอแพ หาแพ ทีนี้เรามาอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ โป๊กเป๊กนะคะกรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง สอเอียงอเสียง ดออะงอดัง ปอโอกอโปกไม่ตีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตีเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กรออะกระ พอรออวนอพวน กระพวน สอเอียงอเสียง ดออะงอดัง กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริง กรุงกริง กระพวนเสียงดังกรุงกริง พออูภู ผออาผา ภูผา ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว หออาหา วออุนอวุนไม้เอกวุ่น วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง ภูผาเที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตออามอตาม สอเอียงอเสียง กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริง ตามเสียงกรุงกริง ลอแอะและ สอเอียงอเสียง ปอโอกอโปกไม้ตีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตีเป๊ก และเสียงโป๊กเป๊ก จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง ตามหานะคะ ในบทนี้นะคะภูผานำกระพวนและกระดึงนะคะ มาผูกให้กับใบโบกและใบบัวค่ะ กระดึงจะดังเสียงยังไงคะ โป๊กเป๊กใช่ไหมคะ ส่วนกระพวนจะเสียงดังกรุ่งกริ๋งนะคะภูผาจะผูกกระดึงให้กับใบโบกค่ะ ส่วนกระพวนนะคะภูผาผูกให้ใครคะ ให้ใบบัวนั่นเองค่ะ จะได้ จำเสียงของใบโบกและใบบัวได้นะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะครูอยากให้เด็กๆนะคะ อ่านออกเสียงให้เก่งๆนะคะ เพื่อที่จะเปิดเทอมมาแล้ว จะได้มาอ่านให้ครูมดฟังนะคะ เดี๋ยวท้ายคาบนะคะ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดทักษะภาษาให้เด็กๆทำนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ